ยิ่งเสพยิ่งทุกข์ใหญ่ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องไม่เสพมันเท่านั้นเองต้องตัดมันให้ได้ ตัดการเสพรูปเสียงกลิ่นรสให้ได้ ถ้าจิตมีสมาธิจิตก็จะมีกำลังหยุดความอยากจะเสพได้ เวลาอยากจะเสพรูปเสียงกลิ่นรสก็ใช้ปัญญาคิดพิจารณาว่า มันจะนำไปสู่ความทุกข์เพราะมันจะทำให้เราติดมัน พอติดแล้วก็ต้องมีมันมาเสพอยู่เรื่อยๆ พอเราไม่มีมันเราก็จะทุกข์ขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราไม่เสพมันได้ เราก็จะไม่เดือดร้อน มีรูปเสียงกลิ่นรสให้เสพหรือไม่เราก็ไม่เดือดร้อน ที่เดือดร้อนเพราะความอยากนี่เอง ความอยากนี้ทำให้คนติดเป็นเหมือนติดยาเสพติดกัน อยากอยากได้อะไรพอได้มาแล้วก็อยากจะได้ไปเรื่อยๆพอเวลาไม่ได้ขึ้นมาก็ทุกข์ขึ้นมาทันที แต่ถ้าไม่มีความอยากแล้วก็จะรู้สึกเฉยๆ กับสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ คนอื่นเขาเสพกันมีความสุขกันแต่เรากลับเฉยๆเรากลับมีความสุขจากการอยู่เฉยๆการอยู่เฉยๆนี่แหละเป็นความสุขที่แท้จริง เพราะมันไม่เป็นพิษเป็นภัยมันไม่ทำให้เราต้องทุกข์นั่นเอง แต่ความสุขที่ได้จากความอยากต่างๆนี้ มันเป็นพิษเป็นภัย เวลาที่อยากแล้วไม่ได้สิ่งที่อยากได้ อันนั้นมันจะสร้างความทุกข์ให้กับใจ ทุกข์ทรมาน แล้วมันก็จะเป็นตัวที่จะพาให้ใจนี้กลับมาเกิดอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าเราหยุดความอยากได้ เราก็จะ ไม่ต้องคอยดิ้นรนไปหาสิ่งต่างๆมาเสพมาสัมผัส เพราะการอยู่เฉยๆนี่เป็นความอิ่มความพอ ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญา เราก็จะสามารถสอนใจให้หยุดความอยากได้ เมื่อเราหยุดความอยากได้แล้ว ใจเราก็ไม่ดิ้น อยู่เฉยๆก็มีความสุข เหมือนกับคนที่ ได้เสพอะไรต่างๆแล้วมีความสุข แต่ใจที่ ไม่ได้เสพ ด้วยความอยากอยู่เฉยๆได้นี่ จะเป็นความสุขอย่างยั่งยืนถาวร